เดี๋ยวเตี้ยงกับพูดน้ำใจกันเด้อเนาะ
สวัสดีพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับบรรยากาศช่วงค่ำๆแลงๆกับเชฟบูดครับ สวัสดีครับอาจารย์บูดครับ
สวัสดีครับผมกันครับ
เฮ็ดหยังน้อ
ด้านหน้าครับ
ราดหน้า <laughs> เดี๋ยว
ครับ
ราดหน้ามืดมือได้บ่นี่ แต่โอ้แต่นี่
เอาบางหันเบรกไปก่อนนะครับครับครับมันต้องมีเบรกครับเบรกเนี่ยนี่มันนี่เริ่มมันเลี้ยงแล้วครับคุณนะ
เออเบรกเหนือเนาะเพิ่นเอาเหนือ อะ มื้อนี้มากินราดหน้าแล้วกันนะครับ
ครับ
สุดยอดเลยครับพี่น้องราดหน้า
<laughs> ปันใดดอกครับ
สุดยอด
มีมือหัดเฮ็ดครับ
ราดหน้าหมูนะครับ
ครับนั่นครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูสูตรอาจารย์บูดนะครับว่า
ผมมีสูตรเลยครับประกันครับธรรมดาแค่ไหนไหน
ถ้า
ว่าอายอายมา
ฮะ
อายยัดเฮ็ดบ่เป็นครับ
โอ้ยเจ้าน่ะเก่งกว่าคนหลายคน
นี่ครับ บ่บ่อาจารย์เฮ็ดบ่เป็น
บอกง่ายๆเก่งกว่าข่อยอีก
บ่บ่บ่ครับ
<laughs> ข่อยเฮ็ดบ่เป็นเด้
คนละอย่างแล้วเนาะ
อืม เจ้ามันมืออาชีพแล้ว
สูตร สูตรจานเหลี่ยมบ่ได้ครับ
ฮะ อาจารย์เหลียวก็แฮ่งเด็ดแม่นบ่
แม่นครับทีเด็ดนะครับนะครับ
อะเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้อง
ครับผมเดี๋ยวซอยหมูกันนิดนะครับหั่นหั่นหมูอยู่
อืมๆ อาดนี่ครับ มื้อนี้อั่นเชฟใหญ่มาเชฟใหญ่มาแต่ไสนี่
เก็บได้ครับนะครับของแท้นะครับ
ป๊า ด
ตะไคร้ด้วยนะ ฮะ เอาตะไคร้อ่ะ
เดี๋ยวเอาไว้พร้อมที่รถนี่เนาะ
นั่นครับ
อันเชฟเชฟใหญ่กินนำได้เด้อครับ อืม
วัดบ่ถึงบ่ได้กิน
อิหยังเกาะ ป๊าดอันนี้สิออมเด้อนี่ พู้นเราเตรียมผักพร้อม สุดยอดเลยปลาหมัก
โอ้ เชฟเลยครับ
หอยอ่ะมันบูดซื่อๆดอก
เชฟเชฟ เออเชฟ
เสียงรถหยังอ่ะ รถอิหยังวะครับพี่เดี๋ยว เดี๋ยวไปไสมาวะ
จานผมไหม
ไปไสมาวะสามมื้อวะ
ตามหน้าเชฟมือเนี่ย ตามหน้าลูกมือเนี่ยคนเหนียวมันทุกกินครับ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนไปไสมาสามมื้อสี่มื้อ
ทำอะไร
สามมือสี่มือ
ทำมะขัว
เอามึงไปจักมื้อเอา
ไปเมื่อเช้านี่ปอบคน
ไปเช่าแมงบ่ มึงไปไสมาที่มีกูคืนหอดสามมื้อสี่มื้อมึงไปไสมา
ปอบมึงเอ้ย
เอาเอากูถามแหมมึงไปไสมาสามมื้อสี่มื้อมึงไปไสมา มาเคลียร์กันก่อนมึงไปไสมามึงคือบ่คืนหอดกู
เพื่อน
ฮะ บักงัว
กูสร้างมึงแล้ว
ใช้พี่บุตร
อยู่เต็มเล่าเลยล่ะให้นัง
ห่วย คนยางมาหาพี่ยางหนี
เอา อุ้ยพูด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 แม่ง
สวัสดีพี่ช่อนโตครับ
ครับผม
นั่นมือจะไปจับนั่นจับนี่มาไปจับนั่นจับนี่
เออ
โอ้จะเบิ่งเบิ่งบ่ถือตาแท้ป่ะ
เนอะ
เบิ่งบ่เข้าตา
อย่าเฮ็ดยูทูบเบอร์ข่อยได้
ฮะ
เจ็ดคลิปแล้วมื้อนี้
ไป
จับบุญไปจับบุญไปใช่ครับ
มันจะแซงตัวแล้ววะเนี่ย
แจ้ง
เดี๋ยวแป้งเจ้าไปซื้อเราก็เจ้าลืมมาให้
ซ้อนแค่ว่ายน้ำคัก
ห่วย
จบจบเลยการใช้จบเลย
สิได้กินบ่เนาะราดหน้ามื้อนี้คือบ่
เรื่องแป้งครับเรื่องแป้ง
มาอำนาจเฮ็ดหยังกินครับมื้อเนี่ย
โอ้
โอ้โห
อูเพียว่าซั่นพี่น้อง
อืม
มาอำนาจสิอูเพียแต่ว่าเพิ่นยังบูเทศลาดนา
เข้ากันขนาดเลย
อาจารย์นั่น
ตำทั่วครับ
อาจารย์เรียนที่ตำบักทั่ว
แล้วก็
อันนี้หนึ่งปลา
หนึ่งปลา
เบ้า
แล้วก็ขัวแม่ง
อันนั้นผมไม่กี่ซ้อนป้าดทีม่งานเฮามื้อนี้
นี กับข้าวพี่น้องห่าแดกดาก
บุฟเฟ่ไปเลย
เอาคือตำคักตำแน่เถอะเดี๋ยวนี้
หาบักหน้ากันผู้เฒ่ากินบ่ได้ครับผู้เฒ่าเช้าบ่ดี
เรียบร้อย
จ้ะ
ยี่สิบบาท
ผู้เฒ่าแขวบ่นี่
เฮ้ยยี่สิบบาทไปยี่สิบกินเลย
เอาล่ะ
บักทั่วมันแปลกครับบักทั่ว
ไว้สวัสดีครับพี่น้องไว้เจอพ่อกันตอนกินข้าวครับผม
อืม
สวัสดีครับ
สุดยอดเลยว่ายูทูบเบอร์
ยี่สิบบาทก็ไม่อยู่เท่ากันเลยเออกี่ไร่เลยยี่สิบบาทก็ไม่อยู่
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ช่องกระจายเราเปิด Official สิไปอีกแล้วบ่เพื่อน
ฮะ
สิไปอีกแล้วติ
ไปไหน
เอาจักแล้ว
โอ้ยอันปวกตั้งด่าคนเลย
กูมีหมู่หยอกแหม
แกงดีดี
เอาสิแกงหยังมึงก็บ่อยู่อีหลีแหม
กูชิบอยู่ไปใส่เวลาเวลากูอยู่มึงมามาเวลากูออกไปมึงผัดมา
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้องเป็นพี่น้องเป็นพยานมึงอย่าว่ากูบ่อยู่นี่กูอยู่นี่หมดมื้อสามมื้อกูอยู่โดมหมดมื้อ
ไป ตอนนี้มือสาวมาจากมง
มึงฮะ
น้ำมือสาวมาจากมง
หกโมง
กูไปแต่ตีห้าพุ่น
มึงไปหาแมงบ่ตีห้า
ไปหากบ
มึงบ่ต้องใส่มีดเลยมึงบอกว่ากูบ่ต้องใส่มีดเลย
โยนกันจะไปเถียงลำคืนแล้วอยู่ฮอตตีหนึ่งแล้วดังกินเนื้อ
เออก็อยู่ฮอดตีหนึ่งพู้นเด้อ
จะจะไปเถียงแล้วเด้อ
มีพยานมีหลักฐานพร้อม
มาแสดง
นางไล่กันกับเก้าเบอร์จนตีหนึ่งผมขึ้นจะจะไปเถียงแล้วเด้อ
เออ เออ
อืมเหม็นหักเนี่ยวะ
แน่
กินกินคือหักนี่ไหม
มีตัวมึงสกปรก
โอ้ย
โอ้เห็นหากพุ่นน่ะเอาเดี๋ยวมาเบิ่งกินข้าวครับพี่น้องป๊าด
อืมอร่อยจริงเลย
แกงใส่หม้อนึ่งบ่เดี๋ยวนี้
เอาที่อะไร
สุดยอดอีหลีพู้
โอ้กับว่าเผ็ด มันแบบเนาะ โอเคหอม
สูตรป้าอำนาจเจ้าคือบ่เปิดร้านแจ่วฮ้อนป๋า
หอมบ่หอมพวกเจ้าหอม
อืมหอม หอมมากเลยอ่ะ
อืม
สุดยอดเลยอ่ะ
หอมบักเขียนะ
อืม
ย่องกันที่ละ
มะเขือมันบ่หอมห่าแดกดากจัดเปียกเจ้าคือนอนคักนอนแหน่จัดเปียก
นอกจากได้ได้กินบักเขียก็ว่าหอมอยู่นี่
โอ้ยเนาะตาหน่ายอีหลี
ต้องถูกลองกินนั่น
อะ อัน
โอ้ยมาถึง
อัน อันผู้ไปซื้ออัน ราดหน้านี่ <laughs> ราดหน้านี่ มาแล้วมา
สุดฟ้านี่ใช่ผักก้อนเนื้อเลย
จะทาหยังเดี๋ยวนี้
ผักต้นมา
อุ้ยผักพี่น้อง
พอต้องใส่ปกติสิใส่แต่ผักอีเลือดกับผักโหระพาอันนี้มันมันคนส่วนหลายเขาก็เลยต้องเพิ่มปริมาณกัน
อืม แม่น
หอมโอ้คือหอมเหรอ หอมหอมมันดีเลย
ก็ยังว่ามันหอมยังล่ะบ่แม่นญ้องเดะก็มันหอมอีหลีแหมคิดฮอดแจ่วฮ้อนเลย
เอาไปสั่งแถวนี้บ่แซ่บกว่านี้เลย คุณตัวมันสิเผ็ดหน่อยนึงอะบ่งั้นดอกเผ็ดตัวเนาะวัยรุ่น
แกง แกงใส่หม้อนึ่งครับพี่น้อง
อืม โอ้อร่อยจริงเลย เชื่อเชื่อ
ลาดราดหน้าคือบ่มื้อนี้
คือครับ
เชื่ออยู่ไหนนี่
จริงหนีแล้วเนาะ มาแล้วเนาะ
ใส่แล้วผัดเส้นแล้วก็อีนี่ก็แล้วแล้วบ่
แม่นครับสนุกแล้วตัว ยากอย่างนี้
ปลาเราสิไปเปิดร้านแจ่วฮ้อนแล้วเดะ โพด
สูตรสูตรปลา
แต่ตามหน้าอะ
อืม
พวกเราจะฝีมือเราฝีมือของพี่แล้ว
ขั้นเทพ
สังเกตก่อนเราว่า
บ่แม่นเทพธรรมดาเดะเทพสามตาพู้น มาแล้วเหรอ งานที่ข้าสั่งให้เจ้าไปทำ ไปสร้างความปั่นป่วนให้กับยุทธภพนะ เจ้าทำงานไปถึงไหนกันแล้ว
อืม
รายงานมาให้ข้าฟังดูสิ <laughs> คารวะท่านเทพสามตา
โอ้หอมเลย หอมหอมหอมเจียวครับ
ก็ยังว่ามันคือแจ่วฮ้อนแม่นหอม
เอาด้านใส่ในที่ขัด อะไรแหงเอาออกได้ที่ขัด
อันนี้อันนี้อันนี้เอาออกเต็ม
เอาออกเลย
อุ้ย อุ้ย
หัวเจียมัน เป็นอูเลย
อ่ะอันอันนี้เทออก
อ้อมอุจุ
อุ้ยพี่น้องอันนี้ไหมเป็นตะกินบาทห้าเด็กด่ะ
พอปั่นโกโลไก่นี่โกโลเนื้อพี่น้อง
คอยว่าอันลาดนาไปเฮ็ดมื้ออื่นซะ
เนี่ย
กิโลเฮโล
เฮ็ดรถซั่น
เออ มันก็หลายเด็กน้อยมันหลาย
กินคอยก็สิหากินราดหน้าเด้เดี๋ยวนี้
แล้วนั่นน่ะเจ้าน่ะบ่ไปช่วยผม
ล้างเด้อมาเต็มมันล้างมา ล้างกระทะมา
มาเต็มละ
โอ้กินมันเจียวหอนเลย
ห้ามกินเด้อ
อืมโอเค
ถ้ากินแล้วมันอิ่มเลยเด้อนี่
อืมอูเดียวเลย นี่
มันตัวไหนอีกอะ
หอมหอม
ได้บ่ดิที่เหลืออะไรอีก
เดี๋ยวผมใส่หน่อยนึงอย่าว่าอย่ามันเผ็ดโพด ไปใส่จำกับก็ได้ เหนียวเอ้ยด้วย โอ้ย
อันจับโดน
ครับ
พอกินนี่นะขอยก็สิเมื่อเด้อ
ด้านหน้าผมจะกินก็เย็นเย็นไปถึงว่าเจ้าได้เนาะ
อันนี้มัน
เดี๋ยวนี้นะ
อันนี้มันเตะหูดังเนาะ
อันนี้มันกินเขาได้เด้ร้านน้ำแนวกินเด่นเนาะ แม่นผมผู้เฒ่าที่ว่า อืม ของแท้เลยป่ะเนี่ย
แม่นบ่
สอนมาสด
เดี๋ยวสิซีมอยู่
สอนมาที่มึงสอนมาบาจางกันเลยผมเลยแอมแรมเลยนี่
ทำดีพอดีแล้วพอดีแล้วอย่าไปเฮ็ดมันอย่าไปซูนมันบัดนี้
ยกลงเลยเนาะ
มันแซ่บแล้ว
ยกลงเลยป่ะเนี่ย
อืม สุดยอดเลย เมื่อวานมื้อนั้นเราลาบไก่แฮ่งแซ่บ
ผมบาจางมาหนึ่งครับมันผม
โอ้ยอย่าว่าจางเถาะมันเลิกแล้วเด้ มันนัวเลิกแล้วเด้ โกงโลด
หนึ่งสองสาม
<laughs>
แม่ตกลงเนี่ยเอาจาน เดี๋ยวมึงตามไปสู้กินครับผม
อ้าวทางนี้อะ
เดี๋ยว
ทางนี้ก็สิเป็นอ่า
ผมจานเอา
ด้านหน้าครับ
ราดหน้า <laughs> เราบ่ยอมครับเราต้องราดหน้าครับ
ครับ โอ้บ่ยอมครับบ่ได้เฮ็ดเพราะว่ามื้อเว้นนี่ก็เสียชีวิตแล้ว
อืมเอาอีกสักครู่
เราไปซื้อกระหล่ำมาด้วย
สู่ครูมากินนำกันครับพี่น้อง
เอ๊ะผมอยู่ ไอ้นี่จะได้ขายผมก็ได้ผมก็บ่ซื้อ
เอาตักไปเด้อไม่ได้กินเสียใจได้ไปตักไม่เงินก็ดี
ไม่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 จะกินราดหน้าก่อน
ครับพี่น้องครับท่านนี้กินก่อนครับ
ตำทัวนะกับปลา
อาจารย์ทินกินก่อนครับอาจารย์ไพจิตรอาจารย์เหลื่อมกินก่อนแล้วครับผม
ผู้ใดคนไปที่ดำอยู่ตรงไหนเนาะ
อาหารแรงนะครับข้าวแรงนะครับข้าวแรง
คน ที่ดำ
อ่ะ
ตำบักทั่วหนึ่งปลา
ตำทั่วหนึ่งปลาโอ้อาหารสุดยอดเลยมื้อนี้ แต่ว่าข่อยถ้ากินราดหน้าข่อย
ตลาดน้ำอ่ะ
แม่น กินแล้วก็อาบน้ำพักผ่อนครับผมรอออกงานครับพี่น้อง เอาวันที่สิบแหม อืม วันที่เก้าก็เดินทางครับ แต่ว่ามีไลฟ์สดครับพี่น้องวันที่แปดครับ ฝากพี่น้องเป็นอ่ากำลังใจและมีแม่ละวันที่ห้าเด้อพี่น้องเด้อพ้อกับอาจารย์ทินอาจารย์ไพจิตรอาจารย์เหลื่อมพ้อหมดทุกคนเลยครับ วันที่ห้าครับ
พอดีครับ พอดีเลยพอดีพอกัน
สุดยอดเลยครับสุดยอดครับ
เน้นมาไทยเอาเคสนี่ไหมเคส
ฮะ
แล้วมันเคสทำไม
โอ้โอ้โอ้แม่ เชฟแหม
อืมเบิ่งกัดข้าวกัดข้างเลย
เดี๋ยวเชฟก็กัดแขน แม่เชฟเชฟเอาดีๆนะเชฟ
ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นเก็บส่วนใจที่ให้เจ้าอยู่
โอ้โหเราเห็ดดีป่ะ
โอ้เราเป็นมืออาชีพเนาะ
เชฟอำนาจเจอเชฟเต็มใครจะอยู่ใครจะไปทำงานนี้
ก็เราบริษัทเลย
คนละบริษัท อะไรเขาอาหารอ่าอาหารในภัตตาคารนะเจ้ามันอาหารบ้านๆเลย
ก็ได้เต็มเดียว
เชฟเต็มดูสิ
ได้เต็มเดียว
พูดถ้าอันพัดกัดแขวกัดข้างมาทอดกันห้าแดกดาก
พลังใบ แม่มัน นาลาดเดียว
ก็บ่ได้ข้างอย่างนี้ เอาเยอะเยอะ
โอ้โอ้มัน เอาน้ำมันใส่อีกเอาน้ำมันใส่อีก จะมันไหลเลย
โอเคเขาบริษัทนอนหลาย
เออเออ
เพียงเทพเลย
เชฟระวังอ่ะกระทะเหี่ยลงข้างล่างนะ
ขึ้นมากันเนาะ
ค่
นัด
อ๋อเอามันเลือกกันจริงมันจะเกิด
เอาดิดิ เชฟมาดูเร็วมันจะไหม้นั่นนะข้างล่างมันจะไหม้นั่นน่ะ จัดบุญมาเบิ่งน้ำเราเด้อ เชฟมาทานกันเลยป่ะ บ่เป็นเชฟธรรมดาเด้เชฟโรเล็กคุณได้นี่
มันไหม้แล้วมันไหม้แล้ว
มันไม่กระทะครับ
ดับเลยดับเลยไปเลย มันไม่กระทะมันไม่ได้ไม่เส้นใช่ไหม
ครับ
เออ
เอาดีดีมันไม่กระทะ
อืมเดี๋ยวมันไหม้
เอาละ เอาอีกสักครู่มาดูกันนะครับ โอเคแล้ว
ทางนี้
เป็น
แมน
เอามาจิลูก
ผู้สาวคุกกันเลย เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สุดยอดเลยสุดยอด เจอเชฟเต็มแล้วหนาวเลยครับ ปิดไฟไหมนี่
ปิดเลยครับ
ฮะ
ปิดกันเลย
ปิดไหมปิดไหม
ปิดแก๊สแล้วกัน
ควันให้เจ้าฮอตปิดเลย
โอ้โอ้โอ้
ปิดตัวนี้
อ่ะปิดละปิดละ โอ้โอ้โอ้สุดยอด โอ้โอ้สุดยอดสุดยอด เจ้าก็ เจ้าคือบดักโลกเจ้าก็
อืม
เมื่อระบบไฟเพราะจังนั้น
ลูกค้าเป็นเขาล้านเมื่อไหร่กันตัวล้าน
อืม
มาของแปลก
ทำกินครับไม่ทำขาย
ทำเออทำกินนะไม่ได้ทำขายนะทำกินนะให้เข้าใจตามนี้นะ
คุณเสียใจนี่เป็นเจ้าห้องเลยเดี๋ยวนะ
นะอีกสักครู่มาเบิ่งครับพี่น้อง ขอบคุณเชฟนะครับ เทิงกินออมเทิงเออ เทิงกินออมเทิงอัน
ก็ขอต้อนเขาแล้วเนาะ
เทิงเชฟราดนานนี่ได้กินน้ำโมไปเชฟราดนานนี่
กินลูกน้องเพิ่นเนาะ
สู้หกเลย โอ้ฝีมือดีบ่ธรรมดานะ
หอมหอมหอมแล้ว
อาจารย์บูด
จนในไหวใช่ไหม
เป็นคนปรุง
ป๊าด
สุดยอดเลยป๋าเต็มอันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมนี่ เอาประทัดใส่ผัก ใส่ผักไปนี่
ใส่แข็งเสร็จกินมาได้เฮ้ยเนาะ
ฮะผักอยู่ไหนล่ะผัก ผักไม่มีเหรอโอ้ เชฟทำงานมากี่ประเทศแล้วครับ เชฟทำงานมากี่ประเทศแล้วครับ
หลายประเทศ
หลายประเทศแล้วครับ
ลาวเขมรกัมพูชา
โอ้ แล้วก็ไทยใช่ไหม
มันตรงนี้ก็ได้
อืมเอาแจ๋ว
นานละแจ๋วเลย
แจ๋วเลยนี่ครับพี่น้องใช้การหมูหุงแท่น
โอ้ยจานแม่
การมงมันก็สีคือขนาดเลยโอ้สีสวยเหรอสีสวยเหรอ
โอ้ยงามดีงามงามยอมรับเลยว่ะ
โอ้สุดยอดเลยอาจารย์บูด
อาจารย์บูดก็จะเพิ่มว่า
เจ้าเจ้ามีรถติ รถไฟ ฮะ รถส่วนตัวบ่อย่าว่า เอาแล้วมีรถติอาจารย์บูด
เอา
มีครับมอไซค์มีครับ
พวกข้าวสิเจ้า
เอาแล้วมีรถติ
พวกเรียนหน้าเรียนหลังมาหารถแต่ละมื้อแต่ละเดือนเนี่ย
โอ้เอามาขี่นำ บอกเอารถมาขี่ด้วยใช่ไหมนี่
มอไซค์
ผมเอามาจากกรุงเทพครับ
ที่ไปตอนนั้นตอนนี้เหรอบอก
ตั้งแต่ผมมาทำงานนั่นน่ะ
อืม เอาอันนี้ขึ้นแล้วแล้วอาจารย์บุญนี่
ยัง
เหลืออะไร
เดี๋ยวเราปรุงเองไงถูกแล้ว
ถูกแล้วนี่ แต่ว่าเขาอิ่มเรากินบ่ได้หรอก แล้วเต็มจะกินข้าวหรือกินนี่
กินนี่นะครับ
อืมอยากกินนี่ใช่ไหม สุดยอดเลย
แต่เปลี่ยน ว่าว่าว่าจะกินตรงนั้นน่ะ
หมดแล้ว
โอ้สู้ผมเลยสุดยอดเลยโอ้ผ่านผ่านผ่าน
เป็นไง โอเคแล้วบ่เต็มดับเลยบ่
สุดยอดเลย
ผ่านผ่าน
แล้วเด้อดับเด้อสินะ
ได้เลย
ทำกระดับไล่จ้ะ
เดี๋ยวใส่แต่รถดีครับ
คอยคอยขอก้าวล่วงคนแรกเด้อ
เอาเลยเอาเลย
พอบ่ครับเชฟครับ
สามแถวหมดแล้วมือ
โอเคแล้วนะมัน
เชฟพอบ่ครับโอเคบ่ครับโอ้ดันปลาแล้วโอเค
เข้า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 
เอาเชฟลาคลิปให้หน่อย
นะครับ
พอกันพรุ่งนี้
พอกันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวจะทำใหม่
เออ อะไรนะ
เดี๋ยวจะเป็น เป็นพ่อครัวใหม่
เออเอาเอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องตอนนี้ลาดนาฮักกันแล้วแล้วนะครับผม
น่าจะเป็นซอกลิกนะ
โชคเล็กเหรอจะทำเหรอ
ไม่เคยครับ
ลำไยเอาไปเก็บหรือยังเอาไปเก็บหรือยัง
เรียกว่าพริกไทย
มามาลาดนาลาดนาเร็ว
เรียกว่าพริกไทย
มามาลาดนา
จานเบิร์ดสี่สิบก้อนหมูนะครับ
จัดเบิร์ดมา
เดี๋ยวครับผมงั้นตักไปจานเบิร์ดสี่สิบก้อนหมู
ขอสิกินอยู่ขอสิกินอยู่เอาเดี๋ยวสิเสียกำลังใจอาจารย์บูดสิกินอยู่
อ่า
แม่นครับ
อาจารย์บูดสิกินอยู่ไหน
กินแล้วนะน้องรัดนา
โอ้ยเดี๋ยวเจ้าเสียกำลังใจ
เดี๋ยวมาได้รัดนาเด้อ
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพอกันมืออื่นกันแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับมากมายก่ายกองนะครับอาลาคลิปให้แน่อีกนะ
เบื้องแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับเด้อ
ครับ
ขอบคุณผู้อุปการะคุณทุกท่านที่สนับสนุนทีมงานเบื้องหลังและสนับสนุนพี่กานต์ชัยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ